Hi, my name is Kanawat Thongpaya from Thailand. Currently, I'm a student at the University of Texas Arlington, majoring in biology. The problem we're currently facing in our medical care system is that the opportunity to access medical treatments and diagnosis varies differently on each person. In other words, there's inequality in the opportunity to access medical services. The cost to this would be the cost, the time allocation, and the diagnosis itself. So my concept is to stabilize, elevate, and create.
Good morning ค่ะน้องบุ๊ก
อ่า Good morning ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดี
โอ้ยน่า
ก็
ค่ะ
รักไปไหนเนี่ย
ใช่อยากจะถามน้องมุกก่อนเลยค่ะว่าแรงบันดาลใจในการที่น้องมุกนะคะอยากเรียน
อืม
อืม
หมอค่ะเกิดจากอะไรคะอืม
เออเออเป็นคำถามพื้นฐาน
ก็
ใช่ค่ะ
ค่ะก็คือตอนเด็กๆบุ๊กป่วยเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากค่ะแบบน่าจะสามเดือนครั้งได้แล้วก็มี
อืม
อืม
โอกาสได้ใกล้ชิดดูการทำงานของคุณหมอเจ้าของไข้หลายๆท่านเลยประทับใจในความใส่ใจของคุณหมอค่ะก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะเป็นแบบนั้นให้กับคนอื่นบ้างตอนนั้นก็คือเด็กมากจริงๆคิดแค่นี้จริงๆไม่รู้ว่าการที่คนคนหนึ่งจะเป็นหมอได้นี่ต้องเจออะไรบ้างแต่เหนื่อยก็คุ้มอยู่นะคะ
อื ม อืม
เป็นเด็กไม่ค่อยมี passion ในการเรียนมาก่อน แต่ก็จะมีอยู่ประมาณสามวิธีหลักๆที่บุ๊กทำแล้วรู้สึกว่าก็ใช้ได้ผลกับตัวเองนะคะ ก็คือหนึ่งคือมีทัศนคติที่ดีกับสิ่งที่ต้องทำค่ะ เพราะว่าบางวิชาหรือว่าบางอย่างต่อให้เราชอบแค่ไหนก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพอตอนสอบจริงๆต้องมีความกดดันแน่นอน ที่บุ๊กทำก็คือคิดซะว่าการสอบเหมือนการเล่นเกมจะได้ไม่เครียดนะคะแล้วก็อย่างที่สองคือต้องมีความอดทนเพราะว่าอยู่ที่อเมริกาเกิดท้อๆเหนื่อยๆขึ้นมาก็ไม่สามารถบินกลับบ้านได้
อืม
ค่ะอย่างที่สามก็คือเตรียมความพร้อมให้ดีค่ะของบุ๊กเวลารู้ว่ามีงานหรืออะไรที่จะต้องส่งก็จะทำล่วงหน้าประมาณสองถึงสามอาทิตย์จะได้เอาเวลาที่เหลือไปกรองงานอีกทีค่ะ
อืม เมื่อกี้ทางบ้านถามมาไปอยู่ที่นู่นเป็นยังไงบ้างอยากให้อยากให้แชร์หน่อยค่ะ
อื ม
อืมเจอสังคมที่ไม่ดีบ้างไหมคะแล้วก็มีวิธีการดูแลตัวเองยังไง
อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
เออ
ก็สำบุกสำหรับบุ๊กเอาจริงๆรู้สึกว่าช่วงที่จริงๆอยู่อยู่ไหนก็มีโอกาสเจอสังคมที่ไม่โอเคเหมือนกันหมดอะค่ะแต่ก็จะแตกต่างตรงที่ว่าตอนอยู่ที่เมืองไทยจะมีพ่อแม่คอยกรองคนที่จะเข้ามาให้หรือว่าเอ่อกันสถานการณ์ให้แต่ว่าอยู่ที่อเมริกาคือจะต้องเริ่มดูแลตัวเองแล้วแล้วก็กรองหลายๆสิ่งหลายๆอย่างด้วยตัวเองหมดนะคะก็จะมีหลักการดูแลตัวเอง
อืม
คือยึดในจุดยืนของตัวเองในเรื่องของหิริโอตตัปปะ ยกตัวอย่างสองเหตุการณ์ก็คือเหตุการณ์แรกจะมีหลายๆครั้งที่มีปาร์ตี้ของรุ่นพี่อะค่ะบุ๊กก็จะเข้าไปร่วมบุ๊กก็จะบอกเขาบอกทุกคนเลยนะคะว่าไม่ดื่มนะพอดีถือศีลอยู่อะไรอย่างนี้
โอ้ โอ้
ก็ไม่ก็ไปเริ่มเอ้ยไปเข้างานฮาโลวีนที่อเมริกาอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคนมาชวนสูบกัญชาด้วยนะคะ
โห
แล้วก็เคยอยู่ห้องเดียวกับ roommate ที่เขาสูบกัญชาด้วยเขาก็ชวน แต่บุ๊กก็บอกตลอดจนกว่าเขาจะชินนะคะว่าบุ๊กไม่ดื่มไม่สูบอะไรอย่างนี้พอเขาชินก็
อืม
มองว่าการที่คนนี้ไม่ดื่มไม่สูบมันกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับเขาไปแล้ว ก
อืม็
เข้าสังคมได้ตามปกตินะคะโดยที่ไม่ต้องเสียความเป็นตัวเองด้วยยังรักษาหิริโอตตัปปะได้อยู่อะค่ะ แล้วก็
อืม
เหตุการณ์ที่สองก็คือตอนขึ้นเครื่องบินนะคะตอนกลับอเมริกาก็จะมีพี่พนักงานต้อนรับเขาก็จะเอาเมนูไวน์แชมเปญมาให้เลือกบุ๊กก็บอกพี่เขาตรงๆว่าไม่ได้ดื่มค่ะพี่เขาก็เลยแนะนำแบบเครื่องดื่มที่เลียนแชมเปญแต่ไม่มีแอลกอฮอล์มาให้ สรุปคือถ้าเรากล้าแสดงจุดยืนตั้งแต่ครั้งแรกคนที่เขาอยากจะเข้าหาเราจริงๆเขาก็จะหาวิธีของเขาเองค่ะเราไม่ต้องอาย
อื
ถ้าสมมุติเขายอมรับไม่ได้ที่บุ๊กกลัวการทำบาปบุ๊กก็จะคิดว่าอืมคนนี้ไม่น่าใช่กัลยาณมิตรแล้วเนาะ
ม อืม
เนาะ อืมค่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายนอกจากการกระทำเพื่อ ป้องกันตัวเองแบบในภายภายนอกแล้ว การป้องกันตัวเองด้านจิตใจก็สำคัญนะคะ บุ๊กก็จะมีปรึกษาคุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆพี่ๆที่มั่นใจว่าเป็นกัลยาณมิตร ไม่ก็ขอธรรมะจากหลวงพี่พระอาจารย์ที่เคารพจะได้ป้องกันไม่ให้ใจขุ่น ค่ะใช่ค่ะ
ฟังเรื่องราวของน้องบุ๊กแล้วรู้สึกว่าน่าจะเป็นกำลังใจให้น้องๆหลายคนได้เลยในวันนี้ทั้งเรื่องของการเรียนเนาะการจัดการเวลาแล้วก็การมีหลักยึดนะคะเวลาในการไปใช้ชีวิตนะคะช่วงนี้ประเทศไทยน้องๆก็ใกล้สอบด้วยค่ะแล้วน้องๆก็เข้ามาเพราะว่าจะสอบธรรมะด้วยค่ะเดี๋ยวขอกำลังใจจากพี่บุ๊กพี่บุ๊กให้กำลังใจหน่อยนะคะ
อืม ค่ะ ก็อยากจะฝากกับน้องๆที่สอบตอบปัญหาธรรมะนะคะว่าการมีหิริโอตตัปปะไม่ใช่เรื่องน่าอายค่ะอย่ากลัวว่าเราจะเข้าสังคมไม่ได้เพราะว่าคนที่เขาอยากจะเข้าหาเราจริงๆเขาจะ รับในสิ่งที่ในสิ่งนี้ของเราได้นะคะ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนในการสอบนะคะผลจะออกมาเป็นยังไงก็ขอให้ภูมิใจในตัวเองว่าอย่างน้อยการที่เราได้มาศึกษาธรรมะตั้งแต่เด็กๆเป็นโอกาสที่น้อยคนจะมีค่ะสู้ๆนะคะ
โอ้
ค่ะ
สู้ๆค่ะน่ารักจังเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะจากกันเดี๋ยวอยากจะให้ทุกคนเลยนะคะ
โอ้ยจบก็ยังน่ารัก
ได้ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปกับน้องบุ๊กนะคะอ่ะน้องบุ๊กพี่บุ๊กของน้องๆนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราส่งหัวใจ
หัวใจ
อ่ะให้พี่บุ๊กหน่อยนะ
น่า
ส่ง
คะ
รักขนาด
หัวใจ
ใครรักพี่บุ๊กมากเนี่ยส่งมาดวงใหญ่
นี้ท่าอื่นไม่ได้แล้ว
ๆ เลยนะคะ
โอ้โห
น่ารักขนาดนี้ท่าอื่นไม่ได้นะคะ
อ่ะส่งมาเลยอ่ะพี่พี่บุ๊กส่งหัวใจให้น้องๆหน่อยนะคะ
โอ้โห
โอ้อ่าเดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปด้วยกันหน่อย
อ่า นับถอยหลังเลยค่ะพี่ตั้น
สี่ สาม สอง
เปลี่ยนท่า
หนึ่ง